ดีครับผมนี่คือรายการบังอารีนะครับ อยู่ เกม Roblox map ผีกล้วยผีกล้วย skin กล้วยเรืองแสง <laughs> ไม่ใช่พี่หมีนะผีกล้วยแย่ ตาเริ่มตาสว่าง หลายแรงกล้วยหา เด็กน้อยกินแล้วเจ้ เดินทางเดินทางเจอใครก่อนโอ้เจอคนนี้ก่อน อ้าวไม่ได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่กล้วยของ่ำง่ำหน่อยอ้ำอ้ำมัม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 พี่กล้วยขอมัมมัมหน่อยงับงับทีของับที พับโดนทีหนึ่งไอ้น้องหัวใจลดหนึ่งดวงไล่ล่าจ้าสุดขอบแมป สุดขอบแมปแน่งานนี้เอ้าหนีเก่งที่ผายเลยคนนี้จะรอดเนื้อมือพี่กล้วยแหละจ้า เด็กน้อยแสนซนกล้วยหอมแสนซน โอ้โหเก่งมากคนนี้งับไม่ได้สักทีว่ะ ไม่โดนอีก หลายแรงจัดฝีมือหลายกาจมากเก่าเกมเหรอ โทษทีนะครับขออภัยที่เสียงดังไม่ได้มันดึกแล้ว งำโอ้โหโดนโดนทีโดนทีก็ จึ้งโดนทีจึ้งเลยโดนทีจึ้งเลย ต้องเอาให้ได้ตัวนี้ต้องเอาให้ได้ มาสิอ้าวคนนี้โดน งับ เอ้าโอ้โหมันกระโดดข้าม ข้ามกำแพงแอนตาร์กติก อะอาร์ติกแอนตาร์กติกาใช่ไหม งับ กิน อืมอร่อยจังเลยเด็กน้อยพวกนี้ เด็กน้อยก็จิตลิด เด็กน้อยก็จิตลิดโอ้คนนี้คนนี้คนนี้ งับ อ่าอิ่ม เสบเสบอีหลี พี่กล้วยขอกินเด็กน้อยอีกคนอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนออกมาดีๆอยู่ไหนนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว งับไหมงับทินของับดากงับดากแม่สาวน้อย งับดากแม่สาวน้อย โอ้ย โจ๊กเก่งขนาดนี้ ดักครับเจอพี่กล้วยดักเป็นไงล่ะเจอพี่กล้วยดักดักแบบ ดักแบบดักดักแบบดักแบบเทพๆกระโดดไม่ได้มันไม่เป็นไร เจอไหมเจอไหม ไม่เจอเอาหายโอ้แอบเหรอแอบแอบเหรอแอบเหรอเอาตัวใหม่นี่หว่า เดี๋ยวไอ้คนนี้คงจะไม่อยู่แดกเข้าไปอีก ชีวิตเหลือหนึ่งดวงอะอ้าวอยู่เหรออ้าวนึกว่านึกว่าไม่อยู่อยู่นี่หว่า ความรู้สึกช้าจังเลยโอ้โหโดนกับดักพี่กล้วย แดก ขอบคุณสำหรับอาหารครับผม หาเหยื่ออีกคนนึงอยู่ไหน หาเหยื่ออีกคนนึงอยู่ไหนจ้า อยู่ไหนเอ่ยพี่กล้วยกำลังไปหาพี่กล้วยเหงาจังเลยเหงาจุงเบยจุงเบยจุงเบย เหงาจุงเบย โอ้แอบเก่งมากเลย เดินตั้งนานยังไม่เจอเลยเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยพี่อ้าว งับ อ่า เสพ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยอีหลี เสียบหลาย แต่ต้องการกินอีกต้องการกินให้ครบ ต้องการกินให้ครบ อยู่ไหนออกมา ไล่ล่า อ้าว ทำไมไม่เจอวะแอบเก่งชิบหายเลย อ้าเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยไม่เป็นไรวางกับดักทีหนึ่ง วางไว้ กันมันมาย้อนย้อนสอนกันยูเทิร์นไอ้น้อง ไอ้คนนี้มันต้องไม่รอดแล้วแหละโอ้ คนนี้ หัวใจยังเหลือสามดวงเลยเหรอโอ้อยู่รอดมาถึงตอนนี้ได้ไงเนี่ย คนคนนี้น่าจะเก่งน่าดูนะเราต้องเอาให้ได้นะเอาให้ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงท่านท่าน อีกนิดนึงท่านนะโอ้โหโดน โดนงับไปทีทีนึงอีกทีนึงก็แตกแล้วอีกทีนึงก็แตกต้องตามไม่ได้หายไปไหน หายไปข้างใน อ้าวหาย อ้าวหายไปไหนวะ เฮ้ย อ้าวหายไปไหนอ๋ออยู่นี่เหรอ โอ้ยโจ๊กเก่งมากเลยคนนี้ ยอมรับจริงๆว่าคนนี้เป็นเทพเจ้าแห่งการจุกแห่งการหลบซ่อน หายเลย หายไปเลยไม่มีเลยอ้าวเก่งนะคนนี้ หายไปเลยเหรอ แอบตรงนี้ปะเนี่ยอ๋อไม่ได้แอบ อืมหายไปเลยว่ะ อยู่ไหนกันวะออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันคนนี้ใจร้อนแล้วโอ้โหเปิดประตูสองคนออกประตูสองคนโอ้โห หนีรอดเนื้อมือของฉันคนนี้ไปได้ยังกันเลยไม่จริงนะ ไม่จริง